วันนี้ระบม วันที่สองระบม บอกแล้วต้องมาแก้มือ
ไม่เอาแล้ว
ปวดหมดเลยข้าว กินข้าวไม่ได้ต้องป้อน
โอ้โห แค่แม้กระทั่งคน
อ่าอ่า ก็เห็นเองกินข้าวมันได้พี่ก็เลยกินให้ ไข่อะกินได้ปะ พี่ว่ากินไม่ได้พี่กินได้ คืน เดี๋ยวพี่เอาคืน
น้ำไหม
เอาน้ำก่อนเปล่า
ปวดหมดเลยทั้งตัว
ต้องมีรอบสองแก้มือ
อืมน้ำเยอะน้ำร่ม
อืมแล้วพี่ไม่ยกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมาสำลักมันมาใส่ดูอีก
จะจะไปดี อร่อยไปง่ายกว่า
อืม นี่เป็นไงความดื้อ ของคนท้อง ถ้าเป็นลูกก็เอาไม้ตีซ้ำเลยเนี่ย ถ้าหมอบอก ถ้าหมอถามว่าเป็นอะไรบอกหมอว่าไง
บอกแล้วถ้าหมอถามไปแล้วบอกตกควายมานะอย่าโกหกหมอเหมือนสามร้อย
คราวนี้ไม่รู้จะโกหกว่าอะไรนะ ทีแล้ว
ตกบันได
เอง
สามล้อความ
เองถามหมอแล้วหมอควายไม่มีพรบรักษาได้ไหม
โอ้เครียดอ่ะ
อาหารแบบพี่กินแทนให้
เราไม่เหมือน พี่พอ
มันโซนนั้นแบบ
อืม
โซนนี้ช่วงนี้แล้วก็ชา
ข้างหลังมันเจ็บ
อืมไข่แดงน่ากินจังเลย
มันเจ็บกินไม่ได้มันอักเสบ
ใช่เหรอ
ใช่
มันถ่ายอะไรนะ
เดี๋ยวพี่กินให้ โอ้โห หมดเวรขึ้นอีกแล้ว
อุ่นก่อน กินเลยขอขอขอเลย
ใช่
เอาไข่ดาวปะ กินไข่ดาวเลยปะ ให้มากินพี่กินเลยนะ
จะลงข้าว แล้วมันก็จะไหลลงข้าว
มันก็เปื้อนข้าวอยู่
ก็ให้มันเปื้อนข้าวไง
จะเอาใส่ปากเลยนะ
อืม
ปลาใคร
คอมมันคอมมันเล็กไปปะ
อร่อยเลยพี่
พาไปกันยัง
ไม่กินหมดแล้วมั้ง
เอาเหรอ ไข่ไม่เหนียว ผมตั้ง
อะไรอะไร เอ็งรู้ได้ไงไข่พี่เหนียว
มันเหนียวเหมือนพี่ไง
เอ็งกี้บอกเอ็งว่าไข่มันไข่เหนียวมันไข่พี่เลย
ใช่เหรอ
เออ ได้ยินอยู่ แล้วเอ็งรู้ได้ไงไข่พี่เหนียวเอ็งเคยทำอะไรกับไข่พี่
น่าสิ ถ้าพูดเดี๋ยวกินข้าวไม่ลง
ชมพูของพี่อะ สีอะโหเหมือนแบบของอลังเปล่งปลั่งปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยอะ
อย่าเพิ่ง
ไม่กินเยอะแล้วกินจะหมดเลยนะ
พี่ดูเจียนตอนไหนคำเนี่ย เต็มช้อนอะ ช้อนยาวเท่าไหนเต็มเท่านั้นอะ
เป็นไง ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ติดคอ
อืม
ข้าวกระแฉะ
เขาจะใครเขาต่อไป อืม
แล้วไข่ใช่ไหม แล้วไข่มันเค็มไหมเนี่ยมันไม่ได้ใส่น้ำปลา
ใช่ไปราดไปนิดนึง
อ๋อ คิดว่ากินหมดแล้วลืมใส่น้ำปลาอีก
ไม่รู้มันเค็มอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เค็มปะ ไม่เค็ม
หมดแล้วพี่
อืมไม่ต้องใส่หรอกมันจะหมดแล้ว ไปปะ นี่ กินเกือบหมดเลย อันนี้อิ่มเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้น้องหมา
อิ่มเลยฮะ เป็นไง สบายเลยนี่สบายเลย
คืนก็เจ็บ
กินข้าวยังมีคนป้อนโอ้โห
ไม่อยากเป็นซะหน่อย
จริงเลยเธอ
พี่เป็นปะ
อืม
พี่เป็นปะ
พี่เดี๋ยวพี่อาสาป้อนเองดีกว่า สบายรถสบายแล้ว เอาปะเอาปะ กินหมดเลย